คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป๋าปอนPGนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมเสือนะครับนะพยัคฆ์แห่งโชคลาภนะครับไปดูกันเลยนะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็พาทุนมา 2,300 นะครับนะ ก็จะมาขอหมุนแบบรัวๆแล้วกันนะครับเกมนี้ก็ซื้อฟีเจอร์ไม่ได้นะครับของค่าย PG เด้อ ไป30รอบได้เลยแล้วกันนะครับในเบส30นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเฮ้ยมาไวจัดนะครับ เสือกระโดดเสือแจกอังเปานะฮะ <laughs> ถ้าเต็มช่องก็จะได้คูณ10เฮ้ยคูณ10สวย ส้มส้มส้มมะละกอกล้วยส้มเอาเรื่อง สุโขย900นะครับผมโอ้โหเป็นไงรางวัลก้อนโตนะครับมาถึงก็สวยงามกันเลยทีเดียวนะฮะ แต่เป็นส้มนะ อ้าวแล้วเป็นยังไงเอาทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ <laughs> เฮ้ย ค้าง <laughs> โอ้โหหัวจะปวด <laughs> เฮ้ย เป็นไรวะเนี่ยมันจะโบกมือไปไหนวะเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย แล้วเสือมึงจะโบกมือทำเพื่ออะไรเนี่ย โบกมือบายบายตอนเตียงอ้ายอย่ากลับคอนเกน <laughs> บ้าไปแล้วนะครับผมเสือมันโบกมืออะไรวะน่ะเกมลวนเลยนะครับผม <laughs> เอามาอีกแล้วนะครับผมรอบนี้จะบายบายอีกหรือเปล่าเนี่ยก็มาดูกัน <laughs> ขำปวดท้องเลยนะ <laughs> แม่งเสือบายบายเลยครับผมเฮ้ยคูณ10เต็มกาลาเบลอีกแล้วนะครับทุกคน แม่งเสือบายบายเฉย <laughs> เฮ้ยมีเพิ่งเจอนะเพิ่งเจอมีอย่างนี้ด้วยเหรอมันค้างนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะหน้าจอผมหรือเปล่านะผมต้อง ไม่รู้ว่ามันอัดคลิปแล้วมันจะเป็นเหมือนกันหมดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่หน้าจอผมมันมีเสือบายบายอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นค้างว่าหน้าจอผมหรือเปล่านะหรือเป็นเพราะตัวเกมผมก็ไม่แน่ใจนะครับโอเคถ้ามันไม่มีในตัวเกมนี่กูเขินเลยนะเนี่ยหัวเราะคนเดียว <laughs> โอเค เอาอายมันหายไปแล้วนะวัยรุ่น ก็ถือว่าซองแดงมันมาบ่อยมากนะครับ เสือแจกอังเปานะครับผมเสือแจกอังเปา โกสุด สุดจีเลยพี่จ๋านะฮะ มาอีกไหม อ่ะโอเค เฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยไม่มีหลอกเลยนะ คือไม่มีหลอกเลยอ่ะวัยรุ่นของจริงเว้ยเฮ้ย แล้วแม่งหมุน30รอบนะมา3รอบแล้วคูณ10เต็มไหม เต็มอีกแล้วโอ้ เฮ้ย พี่เสือของแท้นะครับนะ อันนี้มันเสือหาญหรือเปล่าวะหรือเสือฆ่า <laughs> นี่มันเสือหาญหรือเสือฆ่าเสือก้านะโอ้เอาเรื่องจัดนะครับ โหมีดิกดิกเอด้วยนะของจริง ก็อย่าลืมนะใครดูมาถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม โหกระโดด3รอบเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลอกรอบนี้หลอก3หมุน30รอบ มันแจกอังเปา3รอบติด อย่างสุด ถือว่าโหดเหมือนกันนะ อ่ะตั้งเป้าไว้ถึง10,000แล้วกันเฮ้ย มาอีกแล้วเฮ้ย ของจริงนะครับไม่ได้โม้ เต็มการาเบลนะครับนี่ เอาไปเลย2นิ้วโป้งนะครับ เสือของแท้นะครับ <laughs> เสือของแท้ โอเคนะครับเป็นคลิปสั้นๆแน่นอนคลิปนี้นะ เพราะว่าผมไม่ไปต่อแน่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับน่าจะถึงเป้าที่เราวางไว้นะ1 ถึง 10,000นะน่าจะถึงอยู่นะ โอเครู้เรื่องนะครับ ไม่ไปต่อดีกว่านะครับทุกคนนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับแล้วก็เวลาดูดแล้วเราจะเพิ่มชอบเพิ่มเบสอย่างนี้นะ ก็โอเคนะครับไม่ไปต่อนะครับไปรุ่นนะโอ้โหอย่างสุดจริงมันกระโดด4รอบเลยนะเฮ้ยไม่ใช่กระโดดดิแจกอังเปานะครับ4รอบติดเลย ใส่30รอบนะครับโคตรตึงจะบอกให้ อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับก็ไม่ไปต่อนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเด้อ